สะสมคิวชิวกล่องดวงใจนะครับ 16-23 พฤษภาคมนะครับ เล่นเกมก็สังหารศัตรู 50 คนครับ ได้รับทั้งโทเทมที่ไว้วางในเกาะรอนะครับ เพื่อสุ่มดุมรักของรางวัลแล้วก็จะมีสังหาร 20 คนครับ ได้ตั๋วสัมภาระครับ สังหาร 35 คนได้ตั๋วสุ่มโกรอยัล3ใบครับ แล้วก็ของรางวัลพิเศษสุดๆนะครับผมนะ สังหารศัตรูครบ 50 คนครับ จะได้รับกล่องดวงใจ Heaven Warrior ครับ พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ากล่องดวงใจนี้เนี่ยโคตรเท่เลยนะครับผมเพื่อนๆลองรับดูนะครับ แล้วก็ลองเอาไปใส่เล่นในเกมดูครับ แบบโคตรเจ๋งโคตรสวยครับ แบบเอฟเฟกต์โดดเด่นมากนะครับ แล้วก็ในวันที่ 20 นะครับผมก็คือเหลือเวลาประมาณ 3 วันนะครับผมกิจกรรมใหม่ก็คือรวมพลคนชอบเชียร์นะครับก็จะกลับมานะซึ่งจะเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานี่ครับก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้ออนไลน์นะครับก็ชวนกลับเข้ามาในเกมนะครับผมจะได้รับกล่องสุ่มนะครับซึ่งมีโอกาสลุ้นรับเพชรสูงสุดถึง 19,999 เพชรเลยนะครับซึ่งได้รับทั้งสูงสุด 16 กล่องแล้วก็ตั๋วสุ่ม Diamond Royale สูงสุด 11 ใบนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นสุดสัปดาห์ล่ารางวัลฟรีครับผมซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มต่อจากกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาเลยนะครับซึ่งกิจกรรมสุดสัปดาห์ล่ารางวัลฟรีเนี่ยก็จะเริ่มแต่ 21 22 23 3 วันเท่านั้นนะครับผมซึ่งรับฟรีไปเลยครับสำหรับเสื้อยืด TH Champion หรือว่า Thailand Championship นั่นเองครับเป็นเสื้อประเทศไทยทีม Phoenix Force ที่ได้แชมป์ในการแข่งนั่นเองนะครับผมซึ่งก็แจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยนะครับแจกฟรีไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ณตอนนี้ครับ Free Fire World Series 2022 ครับก็มาแจกฟรีเพียงแค่ลงเล่นเกมครบ 90 นาทีได้รับทั้งตั๋วฟ้านะครับตั๋ว EVO แล้วก็ตั๋วแล้วก็ชุดถาวรฟรีๆนะครับแล้วก็อัปเดตต่อมาครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อประมาณ 2-3 คลิปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับอาวุธใหม่ครับผมซึ่งอาวุธใหม่ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับแส้นะครับผมแต่ว่า กึ่งๆแส้กึ่งๆอาวุธแส้มั้ยเขาเรียกว่าแส้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะหรือว่าอาจจะเป็นแบบ แส้ที่แบบว่ามีสายฟงสายฟ้าอะไรเงี้ยนะผมเป็นอาวุธใหม่ของเกม Garena Free Fire ที่อัปเดตเข้ามาใน patch หน้านี้เองครับซึ่ง ขอหาเพิ่มเติมก่อนหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนว่าจะเข้ามาวันไหนจะเข้ามาตอนไหนจะเปิดตัวตอนไหนนะครับผมแต่ที่เราทราบได้แน่ๆเลยนะครับผมข้อมูลนี้นะครับอ้างอิงจากเว็บ Free Fire มาเนี่ยครับผมซึ่งอาวุธตัวนี้นะครับผมนะก็เป็นอาวุธที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับผม 1.8 กิโลกรัมนะครับซึ่งใช้คำว่ามากที่สุดแล้วเนี่ยนะครับน่าจะ หนักที่สุดหรือว่าหนักกว่าเคียวก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็เมื่อสัมผัสโดนศัตรูนะครับจะเกิดกระแสไฟฟ้าช็อตถึง 150 โวลต์เลยนะครับปืน snipe M24 นะครับอัปเดตเข้ามาที่ patch หน้าแล้วนะครับนี่ฮะหน้าตาของ Sniper Rifle M24 นะครับผมปืน sniper ที่ขนาดเล็กมาพร้อมกับความคล่องตัวในการพกพาแล้วก็อัตรายิงที่รวดเร็วเลยนะครับแม่แสดงว่าปืนตัวนี้ครับเวลาถือแล้วเนี่ยอาจจะวิ่งเร็วด้วยนะหรือไม่ก็แบบอาจจะไม่มีน้ำหนักเลยหรืออาจจะวิ่งแบบปืนปกติเลยนะครับผมเวลาถือปืนมันจะวิ่งมันจะหนักใช่ไหมล่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะแบบวิ่งแบบชิวๆเลยนะครับเหมือนแบบว่าถือปืนพกอยู่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีพวก อัตราการยิงเพิ่มขึ้นมาเลยอาจจะแบบลั่นเร็วขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปใน patch หน้านะว่าจะมีการ nerf หรือเปล่านะฝากกดติดตามนะครับผมที่ทุกช่องทางโซเชียลของ KTC Gamer มีจุดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นั่นเองครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับมี 3 ช่องทางนะ YouTube KTC Gamer มีจุดครับ TikTok KTC Gamer มีจุด Facebook Fanpage KTC Gamer มีจุดครับอัปเดตแผนที่ใหม่แล้วก็โหมดใหม่ล่าสุดครับเพื่อนๆที่อัปเดตเข้ามาใน patch หน้านะครับซึ่งโหมดนี้นะครับมีชื่อโหมดว่า Bomb Squad นะครับหรือว่าโหมดวางระเบิดเองนะครับซึ่งจะเป็นการเล่นระหว่าง 5 vs 5 เองครับโดยจะมีจุด A และจุด B นะครับผมซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับผมจะมีฝ่ายหนึ่งนะครับที่เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับผมแล้วก็ฝ่ายหนึ่งนะครับจะเป็นฝ่ายบุกรุกนะครับสำหรับฝ่ายบุกรุกเนี่ยนะครับก็จะมีการเอาระเบิดนะครับผมไปวางในแต่ละจุดที่เขากำหนดมาแล้วก็จะมีจุด A และจุด B ใช่ไหมล่ะส่วนฝ่ายตั้งรับนะผมก็จะเป็นการปกป้องแล้วก็ป้องกันนะไม่ให้จุด A หรือจุด B มีการวางระเบิดได้นะครับถ้าเกิดว่ามีการวางระเบิดแล้วเนี่ยนะครับก็ ต้องมารีบกู้ระเบิดเร็วๆที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าไม่กู้ระเบิดนะครับเราอาจจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ได้ก็ได้นะครับซึ่งหน้าตาของ map ใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีทั้งจุด A แล้วก็จุด B นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผม patch หน้าเนี่ยเข้ามาแน่นอนฮะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมที่ทุกช่องทางโซเชียลของ KTC Gamer มีจุดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า ในส่วนของทางด้าน TikTok นั่นเองครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับมี 3 ช่องทางนะ YouTube KTC Gamer มีจุดครับ TikTok KTC Gamer มีจุด Facebook Fanpage KTC Gamer มีจุดครับก็จะลงคอนเทนต์หลากหลายคอนเทนต์เลยนะครับให้เพื่อนๆไปรับชมกันนะก็ฝากไปติดตาม 3 ช่องทาง 3 โซเชียลนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของด้านในส่วนของแจกฟรีนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับเป็นกิจกรรมที่แจกฟรีสำหรับแฟชั่นชุดถาวรนะครับ17 พฤษภาคมถึง 23 พฤษภาคมก็แจกฟรีครับสำหรับในส่วนของด้านชุดใหม่ครับผม Champ in Green นะก็แจกฟรีไปเลยนะครับผมแจกฟรียกเซิร์ฟเลยนะสำหรับแฟชั่นชุดนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับชุด เบสบอลเหรอ ชุดแบบชุดเหมือนแบบอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะครับเป็นแบบชุดนักกีฬานะครับผมนะก็แจกฟรีเพียงแค่ลงเล่นเกมครบ 20 เกมในเซิร์ฟเวอร์ อินโดนีเซียนะครับผมแล้วก็ของแจกฟรีที่เวียดนามครับเพื่อนๆสำหรับแฟชั่นชุดนี้ครับ3ชุดนี้สามารถเลือกรับถาวรได้ฟรีๆ1ชิ้นนะครับมันจะมีชุดผู้หญิง2ผู้ชาย1ครับรับได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 16 เดือนพฤษภาคมนะครับแจกฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับก็จะมีแพ็ค Lucky Koi แพ็ค KO Night แล้วก็แพ็ค Amplified Buster Shock Bus Shock นะ Bus Lock ตัวนี้นะครับแจกฟรีถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคมเลยนะครับก็คือ ตั้งแต่ 16 เนี่ยถึง 31 เนี่ยเข้ามารับชุดฟรีวันไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับซึ่งผมก็รับไปเรียบร้อยแล้วสำหรับแพ็ค Amplify Blast Lock นะครับก็ ผมชอบเล่นตัวละครผู้ชายผมก็รับของผู้ชายฟรีๆนะครับนะก็แจกฟรีเฉยๆไม่รู้ว่าแจกในเรื่องโอกาสอะไรนะครับก็แจกฟรีที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามใครที่อยากจะได้ฟรีๆก็เข้าเกมมาแล้วก็รับเลยที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะฮะแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของด้านกล่องสุ่มเซตรูมาริโอเน็ตนะครับผมแต่ว่าเซตหุ่นเชิดนั่นแหละหัวเรียกว่าหัวใจหุ่นเชิดนะเนาะแต่ว่ารอบนี้ครับในกล่องสุ่มเนี่ยราคา 25 เพชรที่เซิร์ฟเวียดนามเนี่ยมันไม่มีแพ็คบูมาริโอเน็ตนะแต่ว่ามันมีแพ็กเกจตัวนี้ครับ เซต Ruby Heart ครับซึ่งเป็นผ้าปิดปากคล้ายๆของ RUOK เพื่อนๆที่ RUOK ชอบใส่นะครับผมเป็นผ้าปิดปากของ Ruby Heart นะก็แบบโคตรเท่เลยนะครับมาในแบบว่ากล่องสุ่มแบบง่ายๆเลยนะครับมีการันตีด้วยนะผมแค่เก็บโทเค็นครบก็เอามาแลกเลยนะฮะซึ่งแบบโอ้โหอยากให้เซิร์ฟไทยมีอย่างนี้บ้างเอาจริงๆนะคนดูแบบเอาของเก่าๆกลับมาขายในกิจกรรมที่แบบน่าสนใจน่าสนใจแบบสร้างสรรค์แบบ create หน่อยอะไรเงี้ยนะครับผม ก็อยากให้มาเร็วๆมามีกิจกรรมแบบนี้บ้างเหมือนที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเขาทำกันนะครับใครอยากให้มีแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันครับแล้วก็ต่อมาครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ครับที่เซิร์ฟเวอร์ สเปนนะครับใช่สเปนก็จะมีกิจกรรมครับผมได้รับเป็นโทเค็นดาวสีเขียวหรือว่าหอคอยโทเค็นนะ ซึ่งไอโทเค็นตัวนี้ครับก็จะมาแลกชุดถาวรฟรีแล้วก็จะมี skin หมัดโลกันด้วยนะครับหรือว่าหมัดไฟซึ่งเป็น skin หมัดตัวแรกที่ เรียกได้ว่าเป็นหมัดที่มาอันแรกๆเลยหรืออันแรกของเกม Garena Free Fire เลยนะครับซึ่งนั่นก็คือหมัดโลกันนะครับซึ่งวิธีการได้รับก็คือสุ่มสุ่มอย่างเดียวสุ่มสุ่มแล้วให้มันออกนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากสุ่มแบบให้ได้หมัดเงี้ยหรือว่า ใน นอกจากหมัดเนี่ยก็จะมีพวกชุดถาวรด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของด้านกล่องสุ่มนะครับทั้งกล่องสุ่มแฟชั่นกล่องสุ่มสกินปืนก็มีเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญครับจะเป็นการเก็บสะสมโทเค็นนะครับดวงดาวสีเขียวเองนะเอามาแลกชุดนี้ครับ แจกฟรีเลยนะครับนะ4ชิ้นแล้วก็คาตานะครับผมคาตานะตัวนี้ก็ใช้3โทเค็นนะครับแล้วก็เป็น skin มอไซค์ใช้2โทเค็นนะครับนี่ฮะแล้วก็1โทเค็นใช้ไปในส่วนของด้านกล่องดวงใจนั่นเองนะครับก็มาแลกได้มาสุ่มได้ที่เซิร์ฟเวอร์สเปนนะครับ1ครั้ง19เพชร5ครั้ง79เพชรนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับเพื่อนๆนะฝาก follow ทุกช่องทางทุกโซเชียลของ KTC Gamer มิชุดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage KTC Gamer มิชุดครับ YouTube KTC Gamer มิชุดที่เพื่อนกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็ช่องทาง TikTok KTC Gamer มิชุดครับฝากติดตามด้วยนะครับจะลงอัปเดตข่าวสารทุกคอนเทนต์ของ KTC Gamer มิชุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ